สร้างความสวยงาม
สวัสดีค่ะ
ให้กับใบหน้าของคุณเจนนี่ด้วยนะครับ
พี่หนึ่งเองค่ะ เจอกับพี่หนึ่งอีกแล
อีกหนึ่ง้ชิ้น
วพี่หนึ่งรับจดทะเบียนสมรส
นอกจากนี้ยังมีทีมงานประเภทของเรา
ไทยพม่าและพม่าต่างชาติแล้วก็จีนเนาะอืม
ที่น้องๆที่แข่งกันนะครับถือว่าการวาเลนไทน์แล้วก็ร่วมกันเป็นการเสียชีวิตจากการ
พี่หนึ่งแวะมาทักทายแล้วก็พี่หนึ่งแวะมาตอบคำถามน้องคนหนึ่งเนาะ
ที่ต่างประเทศ ด้วยนะครับ
ถามเข้ามาว่าพี่หนึ่งคะ
เสี่ยงทาย
เล่มสีเขียวอ่ะจดได้ไหม อะไรเงี้ย พี่หนึ่งก็น่าสงสารแหละเนาะเขาก็ถามมาหลายรอบแล้วเล่มสีเขียวเนี่ยพาสปอร์ตเล่มสีเขียวมันมันจดไม่ได้ค่ะเนาะอืมแต่ก็อย่าเพิ่งกดพี่หนึ่งเนาะพี่หนึ่งกำลังหาข้อมูลอยู่เนาะ แต่ว่าถามว่าจดได้ไหมมันก็จดได้แหละเล่มสีเขียวแต่มันมีปัญมันจะมีปัญหาที่หลังก็เรื่องวีซ่านอนโอหรือวีซ่าติดตามสามีหรือภรรยาเนี่ยแหละอืม วีซ่าเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนไม่ได้ไงมันก็เลยว่าเออเล่มสีเขียวพี่หนึ่งก็เลยไม่ได้รับสีเขียวสีม่วงพวกเนี้ยพี่หนึ่งไม่ได้รับเนาะส่วนมากก็ อ่าจะรับเฉพาะสีแดงเนาะนั่นแหละแล้วก็มีหลายๆท่านก็สอบถามเข้ามาพี่หนึ่งคะเมื่อไหร่จะ มีลาวและกัมพูชาบ้างอะไรเงี้ยเนาะลาวกัมพูชารับบ้างไหมอะไรเงี้ย อืมพี่หนึ่งก็ปฏิเสธอีกแล้วลาวกับกัมพูชาพี่หนึ่งก็ไม่ได้รับเนาะเพราะว่าลาวกัมพูชาเนี่ยค่าธรรมเนียมมันสูงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายมันสูงอะเนาะค่าเอ่อเดินเรื่องเอกสารค่านู่นค่านี่มันสูงแล้วก็ราคามันสูงมากก็เลยไม่ได้รับตรงนี้แล้วอีกอย่างพี่หนึ่งก็ไม่ได้มีทีมงานตรงนี้เนาะลาวกับกัมพูชาพี่หนึ่งก็จะไม่ได้รับ พี่หนึ่งจะรับเฉพาะไทยพม่าและพม่าต่างชาติแล้วก็จีนเนาะ อืมเพราะว่าพี่หนึ่งมีทีมงานอยู่ตรงนี้แต่ที่พี่หนึ่งกำลังหาข้อมูลอยู่ว่าอ่ากัมพูชาและอ่าเอ่อลาวนี้ พี่หนึ่งกำลังหาอยู่นะหาทีมงานอยู่ ทีมงานหมายถึงว่าที่จะต้อง อ่าพาไปจดอะไรเงี้ยที่ลาวอะไรเงี้ยพาไปจดที่กัมพูชาอะไรเงี้ยพี่หนึ่งกำลังหาทีมงานคนพาไปจดพวกเนี้ยเนาะ เรื่องเอกสารด้วยอะไรเงี้ยไง อืม แล้วน้องๆหลายคนก็สอบถามเข้ามาพี่หนึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลามาตอบเนาะพี่หนึ่งก็มาตอบเลยตอบแบบรวมๆกันเลยแล้วกันเนาะว่าพาสปอร์ตเล่มสีเขียวสีม่วงอืมพี่หนึ่งก็ไม่ได้รับเนาะ ป้าแล้วก็ รวมไปถึง คนลาวกับคนกัมพูชาพี่หนึ่งก็ไม่ได้รับจดเนาะเพราะเนื่องจากว่าราคามันสูงมาก ราคามันค่อนข้างสูงมากก็เลยพี่หนึ่งก็ไม่ได้รับตรงนี้เนาะแต่น้องๆหลายๆคนก็อย่าเพิ่งโกรธหรืองอนพี่หนึ่งเนาะพี่หนึ่งกำลังหาข้อมูลและหาทีมงานอยู่เนาะ อืม นั่นแหละ ใครที่สอบถามอะไร เพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะคะน้องๆหลายคนที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็ อ่าที่ยังอยากสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดในการจดทะเบียนสมรสไทยพม่าและไทยต่างชาติและ และคนพม่ากับต่างชาติเนาะอืมแล้วก็คนจีน อยากทราบรายละเอียดยังไงก็สอบถามเข้ามาตามเบอร์โทรเลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ พี่หนึ่งจะ ให้คำปรึกษาด้วยตนเองเนาะอืม ก็คือพี่หนึ่งก็มีทีมงานด้วยแหละ แต่ว่าพี่ทีมงานพี่หนึ่งก็จัดการเรื่องเอกสารด้วยอะไรเงี้ยช่วยๆกันคือแบบเอกสารมันเยอะเนาะพี่หนึ่งก็ทำคนเดียวไม่ไหว แล้วพี่หนึ่งก็ต้องรับสายด้วยอะไรเงี้ยเนาะวันหนึ่งก็สายก็ไม่พอสมควรเหมือนกันเนาะ อืมพี่หนึ่งก็หาเวลาแวบๆมาตอบคำถามน้องนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยพี่หนึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยเนาะอืม เอาเป็นว่ามีอะไรก็สอบถามพี่หนึ่งเข้ามานะคะ ใครสนใจ การจดทะเบียนสมรสก็สอบถามเข้ามาอ่า แล้วใช้เวลาเดินเรื่องเอกสารหรือทำเอกสารนานไหมคะพี่หนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ พี่หนึ่งอยากบอกว่าอย่างที่พี่หนึ่งเคยย้ำไปหลายรอบเนาะว่าพี่หนึ่งใช้เวลาเกือบเกือบเดือน ตีไว้เลยหนึ่งเดือนเนาะบางทีก็สามอาทิตย์กว่าบ้างอะไรเงี้ยบางอาทิตย์บางทีก็ถึงเดือนมั่งอะไรเงี้ยเนาะก็ว่าพี่หนึ่งต้องทำแบบรองความสดจากนะกรุงย่างกุ้งเนาะกว่าจะมาถึงไทยก็ต้องใช้เวลาเนาะอืมแล้วมาถึงไทยพี่หนึ่งก็ต้องทำการแปลและรับรองกงสุลอีกเนาะต้องใช้เวลาพี่หนึ่งก็กะเวลาไว้ประมาณหนึ่งเดือนเนาะพร้อมลูกค้าไปจดเลย ก็พี่หนึ่งก็คนพาลูกค้าไปจดเองนั่นน่ะแหละเนาะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามานะคะ ตามเบอร์โทรเลยนะคะ แล้วก็แอดไลน์มาเลยก็ได้เนาะ โอเค บ๊ายบายค่ะ มีอะไรมา ทักทายกันนะ มีอะไรก็มาสอบถามกันได้ค่ะ พี่หนึ่งยินดีให้บริการและยินดีให้คำปรึกษาเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ